มาดูเนื้องอกเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะคะเช้านี้อยากจะชวนคุณผู้หญิงอย่างเราสังเกตตัวเองกันหน่อย หลังพบว่าผู้หญิงโดยเฉพาะในวัยทำงานป่วยเป็นเนื้องอกรังไข่กันเยอะนะคะ แต่ว่าคนไข้คนหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีน้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 12 ปีเท่านั้นนะคะ ป่วยเป็นโรคนี้ ตอนแรกมีอาการปวดท้องแล้วก็ท้องโตขึ้น ครอบครัวแล้วก็เจ้าตัวคิดว่าน่าจะเป็นโรคอ้วนจริงๆไม่ใช่นะคะ ไปพบว่ามีเนื้องอกรังไข่ขนาดใหญ่ค่ะ Facebook ของนายแพทย์ณัฐเกียรติอภิวสุสูตินารีแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี โพสต์ภาพและข้อความเล่าถึงคนไข้เป็นเด็กหญิงอายุ 12 ปี น้ำหนักขึ้นค่ะ ตอนแรกคิดว่าอ้วน ต่อมาคนไข้ปวดท้องอย่างรุนแรง ลักษณะปวดท้องเฉียบพลัน ก็เลยทำ CT สแกนพบเนื้องอกรังไข่ประมาณ 60 เซนติเมตร แพทย์ก็เลยผ่าตัดเอาเนื้องอกออกนะคะ ก้อนเนื้อปริมาณน้ำในก้อน 18,000 มิลลิลิตรค่ะล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัย เจ้าตัวคนไข้ก็เริ่มฟื้นตัวได้แล้ว เดินได้บ้างแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าคนไข้ปวดท้องไปหาหมอที่คลินิกตอนแรก แพทย์ก็วินิจฉัยไม่ถูกค่ะ
ครับ
ให้ยาโรคกระเพาะมา ก็รับประทานไปหายปวดท้องด้วย สักพักเดียวเท่านั้นกลับมาปวดท้องอีกคราวนี้ก็เลยรู้ว่าตัวเองเป็นเนื้องอกค่ะ
ตอนแรกคำถามแรกที่หมอถามไปครับผมก็ถามว่าโหนี่อยู่ได้ยังไงเนี่ยทำไมแบบอยู่ได้แบบนี้แต่ก็ได้คำตอบมาว่าตอนแรกคิดว่าอ้วนเฉยๆเพราะว่าน้องกินเยอะมีโอกาสที่จะอ้วนได้แต่ว่าอันนี้นะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า จริงๆแล้ว มันไม่น่าจะอ้วนได้มากขนาดนี้นะครับผมก็เลย เข้าส่ง CT สแกนนะครับหรือว่าเข้าอุโมงค์นะครับไปก็ไปเจอก้อนเนื้องอกรังไข่นะครับขนาดประมาณ60เซน โดยประมาณนะครับแล้วก็ตัดสินใจกับทีมแพทย์คุยกันทั้งทีมคุณพยาบาลแล้วก็ทีมคุณหมอรุ่นพี่นะครับช่วยกันว่า เราจะวางแผนการรักษายังไงดีเพราะว่าจะส่งไปกรุงเทพตอนนี้ก็ไม่น่าทันและมีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของน้องก็เลยตัดสินใจว่าโรงพยาบาลเรามีเครื่องมือพร้อมแล้วก็ คุณหมอทุกคนมีความสามารถแล้วก็ทีมพยาบาลทีมการดูแลผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับก็เลยตัดสินใจเปิดเพื่อช่วยชีวิตน้อง
ชื่นชมนะฮะทั้งทีมเลยนะครับ คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่า สังเกตนะร่างกายของลูกสาวตัวเองไงทำไมอ้วนขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นเนื้องอกหรอกนะฮะ จนเปลี่ยนมารักษาที่โรงพยาบาลชุมชนครับ พอเอ็กซเรย์ไปแล้วเนี่ยก็เลยทราบเรื่องครับ
แล้วก็ไปเข้าอุโมงค์อะค่ะ แล้วก็พอ ผลออกมาปุ๊บว่า มันเป็นถุงน้ำขนาดใหญ่ คุณหมอเขาก็เลยว่าเหมือนว่าให้ผ่าตัดเลย ให้ผ่าตัดอีกวันหนึ่งเลยค่ะวันรุ่งขึ้นเลย
ตอนนั้นกำลังใจน้องก็กำลังใจแม่เป็นไงบ้าง
ก็อีกใจหนึ่งก็ตกใจอีกใจหนึ่งก็ อยากจะ ให้มันเสร็จอะค่ะให้มันออกไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่ามันจะเป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้เพราะคุณหมอบอกว่ามันขนาดใหญ่มาก คุณแม่ก็ไม่รู้คุณแม่ก็นึกว่าน้องอ้วน เพราะน้องเป็นคนไม่พูดอะไรเลย เป็นคนแบบว่าไม่ ทนอะไรเงี้ยค่ะ
เอ็นดูนึกว่าน้องอ้วนนะคะไม่เอาตลกนะคะอันนี้เอาเป็นอุทาหรณ์
ครับ อืม อืมอืม
มาเตือนสำหรับน้องผู้หญิงทุกคนแล้วก็ผู้หญิงในวัยดิฉันด้วย
ครับ
ในวัยทำงานเนี่ยนะคะซึ่งคุณหมอบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกวัยจริงๆค่ะเนื้องอกรังไข่คืออาการที่มีก้อนเนื้องอกยื่นออกมาจากรังไข่สาเหตุเกิดจากเซลล์รังไข่แบ่งตัวผิดปกติจนกลายเป็นก้อนเนื้องอกหรือเป็นถุงหุ้มที่มีน้ำอยู่ข้างในแล้วก็มีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งรังไข่ได้ค่ะ
ฮะคือกลุ่มเสี่ยงครับคือโรคอ้วนนะฮะคนที่มีประจำเดือนครั้งแรกตอนที่อายุน้อยกว่า11ปี ผู้หญิงที่มีบุตรยากหรือว่าคนในครอบครัวเคยเป็นโรคนี้ การกินยาต้านฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็สูบบุหรี่ก็เสี่ยงได้ ชวนสังเกตตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยยังมีเล็กมักจะไม่มีอาการ แต่ว่าเมื่อเนื้องอกเนี่ยเริ่มโตขึ้นโตขึ้นฮะ จะเริ่มแสดงอาการผิดปกติละ คือว่าประจำเดือนเนี่ยผิดปกติ ปัสสาวะบ่อยขึ้นท้องผูกเนื่องจากว่าเนื้องอกเนี่ยอาจจะไปกดเบียดลำไส้ท้องอืดได้หรืออาจจะรู้สึกเบื่ออาหารท้องโตขึ้นครับแล้วก็ปวดท้องเฉียบพลัน คุณแม่เนี่ยเล่าฟังว่าคือสังเกตน้องเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ถึงกับเอะใจฮะแต่ว่ามองไปเรื่อยๆฮะเริ่มมีอาการผิดปกติขึ้นท้องโตขึ้นถึงขั้นว่าเอ๊ะสงสัยว่าเด็กอายุ12ปีแต่ทำไม ท้องโตลักษณะว่าเหมือนกับหญิงตั้งครรภ์เลย มันบวมขึ้นมาแบบนั้น แต่ว่าพอข่าวนี้รายงานไปครับคุณผู้ชมลองตั้งข้อสังเกตดูนะฮะ บ่งบอกถึงว่าระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยต้องชื่นชมเขา พอคุณแม่พาไปหาหมอในพื้นที่นะคุณหมอในพื้นที่ประเมินสถานการณ์และถ้าเกิดว่าดูแลไม่ไหวส่งต่อไปนะฮะในจุดที่ว่าใหญ่กว่าในพื้นที่ของประจำจังหวัดนะแล้วก็ศักยภาพของคุณหมอในพื้นที่ประจำจังหวัดอีกนะฮะก็สามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่พร้อมสรรพเลยนะฮะ ทำการผ่าตัดออกมาแล้วก็ขออนุญาตคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยเพื่อมีการส่งต่อข้อมูลในโลกออนไลน์เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกัน
ค่ะ
คือบอกว่าคุณหมอเนี่ยไม่อยากให้กลัวการตรวจนะดังนั้นเนี่ยทำไมต้องผู้หญิงต้องคอยไปตรวจใช่ไหมฮะเพราะอาจจะเป็นแบบเคสกรณีแบบนี้นั่นเองคือตรวจพบปุ๊บจัดการเลยนะครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่าสาเหตุเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้หลากหลายอย่างก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอาจจะเป็นเรื่องของการผลิตฮอร์โมนในร่างกายอย่างน้องอายุ12ปีเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยผลิตออกมา
ครับ ครับ
แล้วไม่สมดุลกับร่างกายอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้มีโอกาสเป็นได้ส่วนในวัยอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นสะสมมาจากการมีภาวะประจำเดือนไม่ปกติ
ครับ
มีประจำเดือนเร็วนะคะอันนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆเป็น10ปี 20 ปีนะคะก็สะสมไปจนทำให้เกิดภาวะเป็นเนื้องอกขึ้นมาหรือการใช้ฮอร์โมน
อืม อืม
มากเกินกว่าปกตินะคะการรับประทานฮอร์โมนเป็นเวลานานๆอันนี้ก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยต้องสังเกตตัวเองก่อน
ครับ ครับ
อย่างที่สองนะคะต้องตรวจร่างกายเป็นประจำ
อืม
อันนี้ไว้วางใจไม่ได้นะคะเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ฮะอย่ากลัวฮะและคุณหมอเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราคนไทยครับตระหนัก ในการดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะฮะ